ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ กลับพบกันคลิปนี้นะครับผมกับนำสาระด้านงานช่างนะครับมาฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับครับคลิปนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการผสมปูนสำหรับเทพื้นนะครับหรือจะเทคานเทเสา ก็ได้คือกันนะครับในการผสมปูนสูตรนี้นะครับจะมีวิธีการและขั้นตอน การผสมปูนกันแบบใดนะครับมารับชมไปนำกันกับผมนะครับ ครับขั้นตอนแรกอันดับแรกนะครับในการผสมปูนนะครับสำหรับเทพื้นเทคานหรือเทเสานะครับ ผมก็จะใช้นะครับทรายหยาบนะครับ นะครับบอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะ ผสม ทีละ ครึ่งลูกนะครับหรือครึ่งถุงนะครับ จะเป็นปูนสปอร์ตแลนด์นะครับจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ต่อทรายหยาบ แปดถังนะครับผมจะใส่ทรายหยาบอยู่ที่แปดถังนะครับ ต่อปูนสปอร์ตแลนด์นะครับ ครึ่งถุงนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบกิโลนะครับถุงหนึงนะครับผมจะผสมที่ครึ่งถุงนะครับต่อทรายหยาบ แปดถังนะครับ นะครับคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ ผสม สูตรนี้นะครับคือผสมมือนะครับ เขาเรียกว่าผสมมือมือนะครับเขาว่าได้ใส่ ใส่โม่สำหรับผสมนะครับ ใส่จอบนะครับใส่จอบใส่โจ๊กนะครับ ผสมในกระบะนะครับ คนเอานะครับ สำหรับ งานเล็กๆน้อยๆนะครับที่บ่มาก นะครับบ่แม่นงานใหญ่งานหลายนะครับ ก็ใส่ วิธีการ ผสม ในกระบะนะครับ ผสมมือนะครับใส่มือผสมเอานะครับใส่จอบผสมเอานะครับ
กี้วะ ก็ต้องย้อน
ปูน
ไป
ครึ่งลูกนะครับ
ดังเลยเนาะ
ต่อทราย
คนเบิ่งเป็น
แปดถังนะครับ
สองหมื่น
ผมก็จะใส่จอบคนคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ
สี่หมื่นสองเลยสี่หมื่นสองพันวิว
นะครับ คลุกเข้าให้จนกว่าจะเข้ากันดีนะครับ
แต่ว่ามันจะเป็นสี่หมื่นสองพัน
ระหว่างปูนกับทรายนะครับ
หลายเติบอยู่เด้
ขั้นตอนแรกนะครับคือการผสมปูนกับทราย ให้เข้ากันนะครับ หลังจากผสมปูนกับทรายเข้ากันให้เข้ากันดีแล้วนะครับ ค่อยจะไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ คือ ผสมปูน ผสมปูนที่ได้นะครับที่เราผสมปูนกับทรายได้แล้วผสมกับน้ำอีกนะครับในขั้นตอนที่สองนะครับ ยังค่อย ติดตามเบิ่ง ในขั้นตอนที่สองนะครับต่อไปนะครับ ช่วงตอนขั้นตอนนี้ผมก็กำลัง คนปูนให้กับทรายนะครับปูนกับทรายให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้คือสูตรผสมเท เทเองผสมเองเทเองนะครับผสมเองเทเองคือบ่ต้อง จ้างสร้างก็ได้นะครับ เอาผสมเองนะครับเฮ็ดเองนะครับสำหรับ หน้างานเล็กๆน้อยๆนะครับจะไปเท ฟุตบาทหรือเท อ่าพื้น เล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็สามารถผสม เทเองได้นะครับ ครับหลังจากผสมปูนกับทรายคลุกเข้าให้เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่สองคือ จะ นำน้ำนะครับ มาผสมอีกนะครับ มาผสม ให้เข้ากันอีกนะครับ น้ำผมจะใส่น้ำประปานะครับ ดึงสายยางมาเลยนะครับดึงสายยางมาเปิดใส่เลยนะครับ ถ้าจะตวงนะครับก็ ถ้าจะใส่ถังตวงแบบถังทรายที่ผมใส่ตวงทรายนั่น ก็จะอยู่ที่ห้าถึงหกถังนะครับ สี่ถึงห้าถังถึงหกถังนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่ถังห้าถังหกถังนะครับ ก็จะ เราต้องค่อยเติมน้ำลงไปอีก ทีละหน่อยทีละหน่อยตามความเหมาะสม กับ เนื้อปูนของเฮานะครับ อันดับแรกก็ใส่แค่ สี่หาถังก้อนก็ได้นะครับสำหรับน้ำนะครับ นี่ผมเปิดสายยางใส่เลยนะครับ ผมจะกะประมาณเอานะครับ ตามที่ ผมได้เคย ผสมมานะครับ ผมจะคำนวณเอาจะกะประมาณเอานะครับแต่ถ้าท่านผู้ชม บ่มั่นใจ จันกะบ่ถือนะครับยันน้ำหลายเกินกะให้ตวงใส่ถังนะครับ ถังที่ผมใส่ตักทรายนะครับตักปูนตักทรายนะครับประมาณ สี่ถึงห้าถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไปแล้ว ยัง บ่ได้บ่พอคอยเติมลงไปอีกทีละนิดนักทีละหน่อยนะครับ ครับผมก็พอแล้วครับน้ำสำนีนะครับ นี่ก็คือประมาณสี่ถังห้าถังแล้วนะครับ ผมจะ หลังจากนั้นผมก็จะ คนนะครับคนปูนโดยใช้จอบนะครับใช้จอบคนให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่ผมจะคนปูนนี่ผมก็ได้แช่ปูนไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ ได้แช่ไว้แล้วนะครับ ผมค่อยมาคนปูนกับน้ำให้เข้ากันนะครับ ค่อยจะคนได้ ง่ายขึ้นนะครับ ได้แช่ปูนกับน้ำไว้ประมาณ อ่าสิบห้านาทีนะครับ สิบถึงสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับ ค่อยมาคนนะครับ ถ้ายังแห้งยังผงไปก็ให้เติมน้ำลงแบบนี้นะครับ ทยอยเติมน้ำลงเรื่อยๆแล้วก็คนไปน้ำนะครับ จนกว่าจะ มีความเหลวความเหนียวได้ที่นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าน้ำบ่พอก็เติมลงไปอีกนะครับ เติมลงไปตามที่เราเห็นสมควรแหละครับ ถ้าเราเติมหลายๆหลายเกินนะครับ ปูนเราจะจะมีแต่น้ำนะครับ จะเหลวเกินไปนะครับ เวลาผสมกับหินนะครับ ก็จะ คนลำบากนะครับ จะไม่ค่อยเข้ากันดีนะครับ ให้ ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดนะครับ ทีละนิดแล้วก็คนไปน้ำเรื่อยๆนะครับ คนคนไปน้ำเติมน้ำไปน้ำนะครับ จนกว่า จะเหนียว ได้ที่นะครับ พอดีกับการ ใส่หิน ค่อยนำหินมาใส่นะครับ ไม่ยากนะครับ ผสมปูน สำหรับเทพื้นเท เสาเทคานเนี่ยก็บ่ยากนะครับคือผสม ทีละครึ่งสอบนะครับครึ่งลูกนะครับ จะผสมง่ายนะครับ ต่อกับ ต่อกระบะหนึ่งนะครับถ้าเราผสม ที่เดียว ลูกหนึ่งเลยมันจะผสมยากนะครับเพราะว่ามันจะหลายเกินนะครับเวลา คนคลุกเข้าเข้ากันก็คนยากนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม ติดตามสูตรนี้นะครับผสมทีละ ครึ่งถุงนะครับ จะง่ายนะครับ จะง่ายในการคน จะบ่ค่อยเมื่อยนะครับจะบ่ค่อยเมื่อยจะคนแล้วเร็วเสร็จเร็วนะครับเข้ากันเร็วนะครับ และก็เข้ากันดีพร้อมนะครับ นะครับผมก็คน ก็จะได้แล้วนะครับความเหนียวครับจะ ประมาณนี้นะครับความ เหนียวเขาจะประมาณนี้นะครับผมจะประมาณนี้จะบอกถึงกับว่าเหลวนะครับ จะเอาประมาณของ ของปูนฉาบนะครับ ได้ประมาณที่เขาผสมปูนฉาบนะครับ ตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับเหนียวๆแบบนี้นะครับ จะบ่ให้เหลวนะครับบ่ให้เหลวเกินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะนำหินมาใส่นะครับ
โอ้แสดงว่าบ้านหลังนี้บ่กินเค็ม
จะ ผมจะนำหินจะเป็นหิน นะครับหินภูนะครับ หินภู เทลงไปเลยนะครับเทลงไปเลยนะครับผมจะใส่หินอยู่ที่ สิบสองถังนะครับ ต่อปูน ครึ่งถุงนะครับ ปูนครึ่งถุง ผสมด้วยทราย แปดถังนะครับและหินนะครับอีกสิบสองถังนะครับ น้ำก็ประมาณ สี่ถึงหก ถังนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับสูตรผสมปูน ครึ่งถุงนะครับหรือ ครึ่งลูกนะครับ นะครับผมจะใส่หินอยู่ที่สิบสองถังนะครับ ใส่ให้พอไปเลยนะครับ เทหินทับหนาปูนที่เราได้ผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเทเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นน้ำน้ำนะครับ น้ำน้ำมารดหินให้เปียกนะครับ เอาพอเปียกพอชุ่มนิดๆนะครับอย่ารดหลายจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้ปูน เขาเหลวนะครับจะข้นยากนะ ถ้าเหลวเกินไปจะข้นยากนะครับถ้าน้ำหลายเกินไปนะครับ จะถ้าพอดีเหนียวเนี่ยจะข้นง่ายนะครับ ครับเอาพอเปียกพอชุ่มนะครับ เพราะว่าหินเขามันแห้งนะครับ ต้อง รดด้วยน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ คนคลุกเข้าให้เข้ากันเลยนะครับ นะครับผสมปูนสูตรนี้จะ ง่ายนะครับจะข้นง่ายนะครับ นะครับจะข้นง่ายกว่า ผสมแบบ เทละถุงนะครับถ้าผสมที่ที่เราเป็นถุงเลย จะยากนะครับจะข้นยากนะครับเพราะว่า เนื้อ ปูนจะหลายนะครับ มันจะปูนจะหลายไส้จะหลายจะจะเต็มกระบะนะครับ คือถ้าเต็มกระบะแล้วก็ข้นยาก ผสมทีละครึ่งถุงพอดีนะครับพอดีข้นง่ายๆนะครับ ครับคนคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับคนกลับไปกลับมานะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับน้ำก็พอดีเลยนะครับใน จะไม่ได้เติมน้ำอีกเลยนะครับ ปูนเขาก็จะออกมา พอดีเหนียวดีๆเลยนะครับเหนียวดีเข้ากันดีนะครับ สีสวยงามเลยครับ บ่ต่างกันนะครับกับปูน ซีแพ็คนะครับ ที่เขาผสมเสร็จมาที่ มีรถซีแพ็คขนมาบ่ต่างกันเลยนะครับเนื้อปูน สำหรับ สูตรนะครับก็มี ปูนนะครับ ปูนสปอร์ตแลนด์นะครับ ครึ่งลูกนะครับ ต่อทราย แปดถังนะครับ ต่อ หินสิบสองถังนะครับและน้ำอีก สี่ถึงหก ถังนะครับ สูตรนี้ ผสมง่ายนะครับเหนียว นะครับเหนียวดีปูนก็แข็งแข็งดีนะครับ แข็งดี นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการผสมปูนสำหรับเทพื้น เทคานและก็เทเสา ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำไว้นำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ